สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ ว่าสิออกมาคุยเล่นกับพี่น้องเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกันเด้อค่ะ
ในพวกส้มเขียวหวานไง อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อ ยั่วน้ำลายค่ะ ยั่วน้ำลายพี่น้องเนาะค่ะเนาะ หมากลิงปิง มากินหมากลิงปิงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มือเพื่อยาวกับเจ้าได้เจ้ากิน <laughs> มันได้ส้มแซ่บ
เผ็ดอยู่ซื่อ หวาน มียาต้องไก่อีกนะ เห็นไหม
อีแมวมานี่
ไปนี่
มานี่ มานี่ แซ่บบ่ แซ่บบ่
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วได้เธอสาวนี่นะ
แซ่บพี่น้อง สดชื่นตานอนเนาะค่ะ ว้า ตัวยำน้ำกวักเลยน้องโบ มันส้มไหม
ไม่ส้ม
บ่ส้มพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ส้มเนาะ
มันเคยกินมานิโอแม่ มานิโอมันมีปลูกอยู่เนี่ย อร่อยมากเลย แม่เอกส้มอยู่คนเดียว
ส้มไหม ว้าว ตาย
เผ็ดก็หวาน เผ็ดก็
เขาว่าส้มตาบีตาปี ส้มแบบตาปีเลยอ่ะเขาบอก
ส้มไหม
สุดยอด
ไม่ส้มเลย ไม่ส้มอยู่คนเดียว
ส้มบ่พี่น้อง ส้มบ่ ส้มบ่จ้า
แม่
ส้มเนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยสองคนนี่
เด็กน้อยอันนี้ไม่ส้มนะ
หมากลิงปิ่งได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นหมากหยังนะ หมากลิงปิ่ง
มีตีน
เรียกอยู่วัดอยู่บ่อนแม่ลมมึงดูอะ ต้นด่างเงินบ่อนแม่ลมอยู่เห็นบ่ ข้างบ้านยายหนาอยู่อะ ต้นนั้นน่ะ จำได้บ่ ไม่ได้
ข้างนี้เจ็บแผลอยู่แม่ นี้ก็ใช้ข้างนี้ เพราะว่าข้างนี้เจ็บ ไม่ ข้างในมันอร่อยมากเลยแม่
ตาปีอยู่เนาะ
แม่คนอย่างแม่จะกินลูกนี้นี่
ได้
โอ้ย
นี่ กินมาดาม
ไม่ใหญ่เลย
กินมาดามหอมชื่นใจ <laughs> ปล่อยน้ำมันเสียออกมา
เหม็นพ่อเองนี่นะ
พ่อเพชรน่ะ ไปปล่อยทำไมตอนนี้เนี่ย
อร่อยเลย
ปล่อยแก๊สออกมาตอนนี้
เขาบอกว่าทำไมบ่อ ทำไมบ้าง ทำไมน้ำ
ได้อะไรพี่น้อง น้ำกุ้ง
เดี๋ยวหนูมาแป๊บนึง
น้ำกุ้งกับพี่น้อง ปล่อยทิ่ม เดี๋ยวพี่น้องว่าเหม็นหยัง เหม็นน้ำกุ้ง มันปล่อยทิ่ม ตอนแรกมันจะปล่อยทิ่ม
แม่ ไม่เห็นอยู่ ตูนอยู่ มันอยู่ข้างหลังแม่
เอาเด้อ โอเค เดี๋ยวนี้ยับให้ แม่กล้อง
โอเค ไม่ได้เห็นเพื่อนหนูแหละ
เห็นแค่นั้นนะบะ เห็นแค่ มาแล้วค่ะ เบ้โบโบเบ้มาแล้ว มันไม่สวย อ่ะ นี่ลูกสวยไหมล่ะ อ่ะ
นี่แหละ
สวยสุด กินลูกสวยเลยนะ โอ้ย พี่น้อง
ฝรั่งเขากินแบบนี้เหรอแม่ ฝรั่ง
เออ กินแบบนี้แหละ
เฮ้ย ยืดๆ ดิแม่
อืม
กัดฟันที่ไอเขากินได้แม่เนี่ย กระดิ่งปิงเนี่ย กัดฟันเรากินได้ทุกอย่างเลย แม่ไปดัดฟันดิแม่
เออ ดัดไปแก่ละ มีเงิน
มันหนักเลย
ฟันแม่สวยแล้ว จะดัดทำไม
โอ้โห
เอ้า เอ้ย
อืม ไม่สวยอ่ะ
เอ้ย วันนี้ไม่
วันนี้ไม่เอามะม่วงมากินเลย
มีแล้วหมดอ่ะ
ใครกินมะม่วง
ขอหนึ่งได้ไหมนะ ก็เองกับเขากินมะม่วงไม่ใช่เหรอ
หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วแพทหมดแล้วไม่มี
มันได้จะไปเชื่อ กินลูกเล็กๆมันนะพี่น้องมันไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ น้ำจิ้มยั่วยั่ว มันมาจากเสริมอ่ะ
อ่ะที่มันเย็นเย็น
โอ้เย็น ไม่ฉลาด ไม่
โอ้โห
มันอยู่ในตู้เย็นนานไปไง
โอ้ ร้านดูคิดว่าจะออกมากินใช่ไหม อืม
ป้าให้มา
ด้วยด้วย
ปลาสิดิ
ปลาเค็ม เราไปตลาด
ว้า อีกอ่ะ
เราไปตลาดแล้ว
อืม
วันนี้เราไม่ไปเราไม่มีของขายแล้ว
แม่ตัวนี้หวานนะแบบนี้
เบิดละ
หวานอุ้ย ไม่สม หวาน น่าไม่ก่อนดิ
แซ่บคือเก่าเดี๋ยวไปจ้ามั้ย มันออกเองมัน
อร่อยมาก
แล้วนั่งเบิ้งพี่น้องเอ้ยนั่งเบิ้งเขากินได้บัดนี้เด้อ สมแล้วเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องน้ำลายแตกเลยพี่
เบิ้ง เฮ้ย มันแตกออกเนาะพี่น้องเนาะ
อืม นี่ไงลูกไม่สวยอ่ะ
กินแล้วได้นะไม่เป็นเลย
นี่ไง ไม่สวยอ่ะ
มันโดนมันแช่ตู้เย็นแล้วมันก็
เลือกไอ้เปิ้ล
เออพี่น้องที่เราจะ
เดี๋ยวมา
ว่า
ออกมา
เสียใจด้วยนะคะ
มันอยู่ในตู้เย็นมันก็เลย
เน่า
เย็น
มันไม่ได้นะมันเย็นมันนี่
เย็น มันเย็นไง มันเย็นมันเลยช้ำ
ดูดูดู
เอาปากก็ตีเถอะโชว์อยู่ได้ <laughs> เอาปากก็ตีเถอะพี่น้องก็อยากกินแล้วแหละ
<laughs>
ยั่วพี่น้องก็หน่อยสักคำหนึ่ง ดูน้องแพทดูเนาะดูน้องแพท อ๋ออร่อย ใช่ป่ะ อะไรจะ เกินกระเด็น สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องกันเด้อจ้า
เดี๋ยวพี่น้องจะยั่วอีก
ลาพี่น้องกันเด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้างหลังกล้องเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพี่น้องที่อยากกินน้ำเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องกันเด้อจ้า เจอกับแม่น้องโบใหม่วันหน้าเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้า สวัสดีทั้งพี่น้องทั้งอยู่เมืองไทย แล้วก็อยู่เมืองฝรั่ง แล้วก็อยู่เมืองลาวเนาะค่ะ ทั่วโลกเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย